สวัสดีครับเพโยวาซาแมนพบกับผมเปเปอร์เกมเมอร์นะครับ
เปเปอร์เกม
วันนี้ เราก็มาอยู่กับพี่ฟุกครับพี่ฟุกเกมเมอร์นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนทำโลโก้ เป็นโลโก้ channel ของคุณนะครับ อันนี้ก็จะมีเลือกคุณก็แค่ไปโหลดแอปนี้มานะครับ
อุ้ย
ใน Play Store โอเคครับ
อุ้ยสวย
มันก็จะมีให้มาประมาณอย่างนี้นะครับให้คุณกด มันก็จะมีเลือกนะให้เป็นเพศผู้หญิงหรือเพศผู้ชายผมจะเอาเป็นผู้ชายเว้ยมันเสียงหมี หมี รับยินด้วยอย่าใช้ได้เพียบ ทรงผมมันตัดผมแล้วอะ
มันกากแล้ว
ตัดผมแล้วมันก็ต้องประมาณนี้ ใช้ได้ครับต่อไปครับจากสีผมก็ต้องเป็น ต่อไปอยากเป็นสีนี้นะครับโกหน้าครับไม่ หน้ายาวไป เดี๋ยว เด็ดมีอินไทยแลนด์จะพาไป ศัลยกรรมนะ
ศัลยกรรมหน้า
ใช่ มันโกรธแค้นเกินไปครับเอาอันนี้ดีกว่า
แต่หน้ามันก็จะเละใช่ไหม
ดวงตามเอาเป็นเดี๋ยว มันไม่ใช่ตัวผม มันไม่ใช่นะ เอา
เฮยูไอขี้กาก
อันนี้มันเหมือนเมากาวนะ มันเมากาวที่ไหนมาก็ไม่รู้นะครับ
ดมกาวครับ
ดมกาวอะเมากาวอะโอเค
ดมกาว ลาวา
นั่งคนตัดกันตัดโตแบบเหมือนไม่เคยนอนมา10
4 3
ปี
2 1
อือจะอุ้ยกระเทย
ฮิกงโฮปอหรือเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอ้พี่ฟุกก็เล่น ไมครับอยู่นะครับตอนนี้เอาปากอันนี้ดีกว่ามันเท่ดีแล้วมันก็มีหลายแบบนะ อันนี้จะเหมือนเจ๊เกินไป ใช้ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย นี่ผมว่าอย่างนี้ก็โอเคนะเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ
ยี่
เด อาเบะชัดๆเลย เบะชิบหาย เบะ โอ้โหกระเทย อย่าว่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเอา ดา เอาอันเนี้ยนะเอาอันนี้ดีกว่าโอเคครับอันนี้ก็เป็นจมูกนะครับ จมูกนะครับไม่ค่อยมีดั้งอย่างนี้แล้วกัน จะได้แหละ นารุโตะแม่เจ้าไม่เอานะครับ อันนี้จะเป็นหนวดนะให้คุณเลือกตามสบายเลยครับว่าคุณจะเอาไหนอันนี้ก็เป็นอาแปะของคุณนะถ้าคุณมีอาแปะก็ทำให้อาแปะคุณก็ได้ อันนี้ก็เหมือนแบบโจรนะแต่ผมไม่เอาดีกว่านะผมเอา
เออหนี
ใช้ได้นะอย่างเงี้ยแหละ แว่นไหมไม่แว่นนะผมสายตาดี 100% แต่ตอนนี้กำลังเสียนี่ไม่ใช่นะครับ นะ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงเรื่อง skin ใหม่อีกครั้งนะครับ ผมได้เปลี่ยน skin เป็น skin ตัวใหม่แล้วนะครับ ก็ skin เนี้ยน่าจะเป็นแบบนี้ไม่เอาอ่ะมันหน้าเหมือนยังไงไม่รู้เดี๋ยวเราไม่เอาหนวดดีกว่า
อาเปะ
โอเคครับ นะ
อือ
skin ใหม่ผมก็
อือ
นะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปิดตัว
อือ
skin ใหม่ด้วย เนื่องจากวันนี้ผม reset เครื่องอีกแล้วนะครับ reset เครื่องแล้วทำไงครับ ก็ต้องโหลด skin ใหม่นะครับโอเคครับ ต้องทำ skin ใหม่หมดเลยถืออะไรครับนัก cast เกมของเราก็ต้อง เดี๋ยวไม่ถือควายนะ ไม่ถือควายนะไม่โชว์ควายแล้วกัน เอาแต่ถ้าเกิดว่าคุณว่าผม ไอ้นั่นเกินไปครับผมจะพูดว่าตรวยแล้วกันตรวย ผมจะไม่โชว์ตวย ขึ้นเรือเลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ มันจะมีอย่างหนึ่งอะเนาะ ถือจอยเกมมาแล้วกันนะถือจอยเกมมา เอาหมวกมีอยู่นี่ต้องอย่างนี้ อันนี้แต่งเล่นๆกันก่อนนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นแบบคนที่แบบเฮ้ยจะแต่งหน้ายังไงดีเอาแบบไหนดีนะครับอันนี้ เฮ้ยแม่งเท่อยู่นะครับเท่อยู่อันนี้เท่อยู่ นะก็เท่อยู่ ขี้มูกโป่ง แบบไอ้นั่นอ่ะอันนี้อาเบะครับฟินเลย <laughs> ฟินเลยครับ อันนี้ก็เป็นแอปของประเทศจีนนะครับ ประเทศจีนหรือเกาหลีก็ไม่รู้นะครับ
และจีนชอบตาตีบนะครับ สงสัยอินโดนีเซีย
ชิว
ตาตีบนี่เลย
เอาประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบบางคนที่แบบเฮ้ยอยากได้แบบ ยังไงเป็นแฟชั่นเนาะอันนี้เขาอาจจะแบบมีโฆษณาสนับสนุนก็น่าจะเป็น วันพีซเหรอ นะครับก็ประมาณเนี้ยเฮ้ยอันนี้มันเท่ดี นะ แล้วกูจะแต่งทำไมวะเนี่ย นะอันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคครับก็เกิดว่าเสร็จแล้วนะน่าจะกดตรงกลาง เขาจะบอกว่าเนี่ยมันแกลเลอรี่ให้แล้วนะอะไรประมาณนี้ เอานี้ด้วย โอเคครับมันก็จะสามารถแบบ ทำสองอันร่วมกันได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแบบผมจะหมดแล้วเดี๋ยวผมจะไปเปิดตัว skin ใหม่กันแป๊บเดียวแล้วก็ไอ้นั่นเลยนะเพื่อป้องกันว่า แบตรูจะไม่หมดครับจริงๆผมมี 0.13 แล้วนะ 0.15 ผมมีแล้ว แต่ว่า เพื่อความว่องไวนะ นี่นะครับ skin ตัวของผมครับนี่ เดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้นะครับ แต่ โอเคครับก็รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าผมเปลี่ยน skin ใหม่นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ